เอาสีมาเอง ให้มันลงสีบอลเทาเดี๋ยวเราก็ สับความหนาซอยเสร็จแล้วเราก็จะเข้าอบไอ้น้ำนะ เป่าแห้งนี้เราสับความหนาก่อน สับความหนาก็สับทั่วไปสามขยักนะดูนะ คน หนาเกินมันก็ไม่สวยปึ๊ก เราสับอย่างเงี้ยสามชั้น แล้วก็เป่าแห้งแล้วก็มาลง อันนี้เราก็มาลงสี
สีอะไรนม
สีเขียวเบอร์หน้าก็โอเค ส่วนมากช่างที่ชำนาญก็นั่นก็จะเบอร์หน้า ใส่หนาๆหน่อย เราก็ลงอย่างเงี้ยทั้งหัวเดี๋ยวตอนเสร็จแล้วเรามาดูกัน โอ้โหนี่ออกมาสวยเห็นปะโอ้ยสวยอ่ะเออ เนี่ยพอเราได้อบนะ สีมันออกเสมอสวย สวยแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปล้างกัน ล้างแล้วเราก็จะมาเซ็ตแล้วก็ซอยกันนะคะ อันนี้เราก็ลงสีเสร็จแล้ว เราจะมาหนีบหนีบแล้วก็จะซอยกัน ไล่ตรงนี้กันลูกค้าเปลี่ยนทรง ซอยทิ้งหน่อย นี่เราก็จะซอยกันแล้วนะคะ
สองคนเนี่ย
อันนี้เราก็
กลับบ้านอาบน้ำแต่งตัว
อืมอาบน้ำแต่งตัวกลับบ้านกันเลย นี่เราก็ซอยยกนะคะ เดี๋ยวค่อยๆก่อนแล้วว่าก็ ถ้าไม่นั่นเราค่อยว่าอีกที ซอยทีเดียวก็เดี๋ยวจะใจหาย ที่จริงผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยาวมากเลย ร้อนเบื่อ
อืม
เวลาหนีบอะต้องหนีบ
แตะคอ
อืมเออไม่ต้องเราก็มันไล่อยู่แล้วเพราะผมเขาเนี่ยพอพอลงสีไปอย่างนี้ไม่เป็นไรเลยเห็นไหม
เข้า
เสียดายนะที่โกกไว้ ประมาณนี้พอไหม กำลังดี ทำผมเราจะไปต้องซอยผีผามค่อยๆแต่ใจร้อนใจร้อนแล้วสั้นแล้ว แก้ไม่ได้ ไอ้ฝันก็จะมี <laughs> ฝัน ฝันข้างหน้าก็มีบางคนนะฝันอยู่ข้างหน้าเมื่อคืนซอยผมเด็กฝันอยู่ข้างหน้า ว่าไอ้กูซอยผมแหว่ง นี่เราก็โยกวันนี้นะคะดูนะคะ ประมาณนี้นะ เสียดายแล้ว คนข้างๆเสียดายผมไปด้วย
อืม อืมคนหนึ่งแน่นอนไม่ตัด
<laughs> เจ้าของไม่เสียดายเลยคนข้างๆเสียดายผม
ยาวแล้วผมหนูอะ
ใช่ไหม
ใช่
ไม่กล้าตัดหรอก
<laughs> เสียดาย คนข้างๆเสียดายผมด้วยนี่ก็ซอยตรงนี้ ไม่ใช่บางคนเขาห่วงผมรักผมมากนะ ไม่อยากมาให้ตัดเลย
พี่หนูจะตัดข้างหน้าหนูยังคิดแล้วคิดอีกเลย
โหตัดไปเถอะให้สวยเซ็กซี่เวลาหนีบ นี่ก็เสร็จแล้วกระชากกระชากหน่อย
ที่หนูตัดแล้วหนูจะตัดแบบให้มันงุ้มเข้าอย่างเงี้ย
หนูเอาหนูตัดหน้าหมาด้วยนะตัดข้างหน้าด้วยนะ
ไว้ได้ได้เดี๋ยวก่อน นามานี่เอาสั้นหน่อย
หนูตัดหน้ามาบาง
เอาแบบ ไม่ต้องสั้นเท่าไหร่
มันจะไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ใช่ไหม เป็นคนหน้าผากแคบนะ
ใช่
แป๊บเดียวก็เต็มแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยๆตีความ มาสไลด์ข้างหน้ากันก่อนนะคะ ความรู้สึกว่าหนาไหม หนาป่ะ
จริงๆว่าหน้าไม่น่านะ
ไม่หนาแล้วนะกำลังสวยอีเนี่ยมันค่อยมานอกโกเอียบปิดทั้งคืน
อืม อืม
อืมเนาะ
ผมมันไม่ไป
อันนี้ อืมใช่
อืม
เพราะว่าผมหนูแสกไว้เคยไงแสกกลาง
ใช่
อืมอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ไปเซ็กซี่นิด มีคนข้างๆเสียวด้วย <laughs> เสียดายผม เนี่ยให้ปั๊มดูดีมีน้ำหนักไปเลยไหมตอนแรกจะดูค่อนข้างแห้งแล้งเนาะ
แค่นี้ไปหน่อย
อืมหนีบงบนิดนึงจะได้แล้ว สวยค่ะ เรามาซ้ำอีกนิดนิดเดี๋ยวเรามาดูกันไหมอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ลงสีบอลเขียวนะ สวยแล้วค่ะดูทรงนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบายถูกใจป่ะ
อันนี้อัน อันนี้